เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สุทินมองหลักถ่วงดุลเสียหายนะคะหากว่ากรรมาธิการไม่สามารถเรียกบุคคลหรือว่าหน่วยงานเข้าชี้แจงได้ นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาขัดหรือแย้งและมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 129 ค่ะว่าเข้าใจว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะคะทำให้คณะกรรมาธิการไม่มีอำนาจเรียกผู้มาชี้แจงได้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามรวมทั้งเรียกเอกสารไม่ได้ซึ่งหากตีความแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้กลไกของประเทศเสียหายโดยตามหลักการถ่วงดุลอำนาจและตรวจสอบจะเสียหายซึ่งอำนาจนิติบัญญัติอย่างรัฐสภาจะหมดศักยภาพที่จะไปถ่วงดุลกับฝ่ายบริหารทั้งที่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการคือการศึกษาเสนอแนะและตรวจสอบฝ่ายบริหารอย่างรัฐบาลแต่เมื่อเรียกมาชี้แจงไม่ได้ก็ทำหน้าที่ไม่ได้ต้องคิดกันเองไม่มีข้อมูลมาพิจารณาซึ่งเห็นว่าไม่มีประโยชน์กับการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาค่ะทั้งนี้ที่ผ่านมานะคะคณะกรรมาธิการต่างๆได้เชิญคณะรัฐมนตรีข้าราชการหรือว่าภาคเอกชนมาชี้แจงเป็นประจำอยู่แล้วแต่หากต่อไปทำไม่ได้ก็จะทำงานลำบากส่งผลให้รายงานของคณะกรรมาธิการอาจจะไม่มีประสิทธิภาพซึ่งคิดว่าต้องหารือแนวทางการทำงานของคณะกรรมาธิการร่วมกันเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนต่อไปค่ะ วิโรจน์ฉะกองทัพนะคะเอี่ยว IO ใช้ภาษีประชาชนยุยงปลุกปั่นหลังทวิตเตอร์พบ 926 บัญชีมีความเชื่อมโยง นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะทวีตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ถึงกรณีกองทัพเอี่ยวขบวนการ IO โดยใช้เงินภาษีและทรัพยากรที่มาจากประชาชนมายุยงปลุกปั่นเพื่อแบ่งแยกและปกครองว่าตามรายงานของสื่อสังคมออนไลน์อย่างทวิตเตอร์นะคะเปิดเผยว่าประเทศไทยมี IO มากเป็นอันดับหนึ่งคือมีจำนวนสูงถึง 926 บัญชีที่สามารถเชื่อมโยงไปยังกองทัพได้โดยก่อนหน้านี้ผู้นำเหล่าทัพเคยไปให้คำมั่นสัญญาต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณว่าไม่มีขบวนการ IO แต่จากการเปิดเผยของทวิตเตอร์ทำให้เห็นชัดเจนนะคะว่าสิ่งที่ผู้นำกองทัพพูดไว้กับผู้แทนของประชาชนเป็นเรื่องที่ไม่จริงและเชื่อถือไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นคือกองทัพนำงบประมาณและทรัพยากรที่มาจากเงินภาษีประชาชนมาใช้ปลุกปั่นประชาชนให้เกิดความแตกแยกกันค่ะนายวิโรจน์ระบุด้วยนะคะว่ากลุ่มคนที่ควรถูกดำเนินคดีข้อหายุยงปลุกปั่นในมาตรา 116 ไม่ใช่นักศึกษาและประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ต้องเป็นกลุ่มทหารที่ส่ง IO มาปลุกปั่นทำให้ประชาชนแตกแยกกันค่ะ ปิดท้ายที่สุพัฒนพงษ์นะคะมอบนโยบายสสช.ฝากดูตัวชี้วัดเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นเล็งหามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติมคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวภายหลังการเดินทางมาประชุมเพื่อมอบนโยบายให้ทางสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ว่าในการประชุมวันนี้ได้มารับฟังการทำงานของทางสภาพัฒน์รวมทั้งความคิดเห็นต่างๆเพื่อไปประกอบการทำงาน ซึ่งการมอบนโยบายในวันนี้เน้นย้ำเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยให้ทางสภาพัฒน์ติดตามตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนเพื่อจับตาวางมาตรการต่างๆเพิ่มเติมในอนาคตขณะประเด็นการปรับโครงสร้างหนี้จะมีการร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ที่สภาพัฒน์หลังที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำในการขอความร่วมมือจากสถาบันการเงินและหน่วยงานต่างๆช่วยแก้ไขปัญหาและหาทางออกโดยให้ได้ข้อสรุปภายในปีนี้ รุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมสื่อข่าว INN รายงานจากสภาพัฒน์ครับ
จบการเสนอข่าว 17:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN